สวัสดีค่ะ อาจารย์นิสรวรรณไพบูลย์พรพงศ์นะคะ หรือว่าอาจารย์หนิง วันนี้นะคะคณะของเราค่ะได้นำทีมแข่งประกวดนะคะ แผนการตลาดสื่อประชาสัมพันธ์ ซึ่งโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโอเปงฮงนะคะ แล้วก็บริษัท เอ พี Honda ค่ะ โครงการ Marketing Plan Contest by เอ พี Honda เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการตลาดนะคะ ซึ่งวิชานี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในคณะบริหารธุรกิจด้วยค่ะ ค่ะ ทีมของเรานะคะได้เข้ารอบการประกวดแผนการตลาดสื่อประชาสัมพันธ์ รอบสองค่ะ ระดับภาค ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะต้องจำลองบูธกิจกรรมนะคะใน Event Day ค่ะ เพื่อที่จะนำเสนอผลงานกิจกรรมวันนี้ต่อคณะกรรมการนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่คณะกรรมการจะเดินทางมาถึงในบริเวณงานค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ร่วมสนุกกับเกมของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ